สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมา unbox กับรีวิวเจ้าหลอดไฟ Philips Gen สามนะฮะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ขั้ว H สี่ นะครับผมจะเอามาใส่รถ หลอดไฟ Philips รุ่น Ultinon Pro สามศูนย์สองหนึ่ง นะครับผม ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า พอดีเมื่อกี้ผมแกะเช็คของไปแล้วเนาะ ก็กล่องนะฮะ นี่จะเป็นกล่องด้านในก็ ก็มีหลอดไฟกับคู่มือนะฮะ ประมาณนั้นเลย ส่วน part แสงเดี๋ยวผมไปรีวิวตอนกลางคืนให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นคู่มือในกล่องมีคู่มือเนาะ แล้วก็มีเจ้าหลอดไฟนะฮะ เป็น แอล อี ดี ขั้ว H สี่ นะครับผม cut off นะ ตัวนี้คมกริบนะ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกที ตรงนี้สามารถหมุนปรับระดับไฟได้นะครับ ตั้ง ตั้งไฟนะฮะ ตรงนี้ เอาไว้หมุน แล้วก็สามารถปลดออกมาได้เพื่อตอนใส่เข้าไปในรถนะฮะ จะได้ใส่ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ถ้าใส่เสร็จแล้วเราก็เสียบตัวหลอดนี้เข้าไป แล้วก็หมุนเลยนะฮะ หาตำแหน่งว่าตรง ตรงหรือยังนะฮะ เป็นขั้ว H สี่ สามารถ plug and play ได้เลยเนาะ อันนี้นะฮะ ขั้ว H สี่ อันนี้ plug and play ได้เลย มี H เจ็ด ด้วยนะฮะ ก็เราต้องเราต้องไปเลือกเอาเองเนาะว่าเราจะเอาขั้วแบบไหน แล้วก็เราต้องดูด้วยว่ารถเราเป็นหลอดแบบไหน เป็น Big แอล อี ดี Big Xenon หรือว่าอะไรนะฮะ สำหรับอันนี้ก็คือรถ H สี่ ปกติใส่ได้เลยนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะ ตัวนี้เป็น H สี่ เฉยๆนะครับผม ไม่มีระบบ CAN bus นะครับ ไม่สามารถใช้กับรถยุโรปได้เนาะ แต่ว่าเราสามารถซื้อกล่อง CAN bus พ่วงเข้าไปในระบบไฟอีกทีหนึ่งก็ได้ของเขามีขายอยู่นะครับ Philips นะฮะ ของผมก็จะไปใส่รถยุโรปนี่แหละฮะ เพราะว่าไอ้ตัวหลอดเก่าผมเนี่ยมันขาดแล้วเนาะผมก็เลยว่าจะลองไอ้ตัวนี้ดูว่าแสงเป็นยังไงนะ ฟิล์มรถเรานะฮะหกสิบรอบคันนะครับผมเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะ ของอะไรวะ ออปติก เออ ของผมเป็นออปติกเซรามิกนะฮะ รอบคันนะฮะ ถ้ามองจากข้างในก็จะสว่างอยู่นะฮะ มืดนอกสว่างในนะฮะ อันนี้เรามารีวิวหลอดไฟเนาะ ก็ไม่มีนะฮะ ไม่มีไอ้กล่อง CAN bus นะฮะ กล่อง แคนนั่นแหละ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าไฟมันจะเตือนนะฮะ สำหรับรถยุโรปนะ รถญี่ปุ่นบางตัวอาจจะเตือน ถ้ามีระบบ แคนนะ แต่ตัวนี้มันไม่มีนะ ก็อย่างที่ผมว่าก็สามารถซื้อกล่องแคนมาพ่วงได้นะ เดี๋ยวจะติดตั้งฝั่งซ้ายให้ดูก่อนนะครับ
มันก็แค่เอาออกมาแล้วก็ plug and play เสียบเข้าไปกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้เป็นแสงเพียวๆจากภายนอกไม่ผ่านโคมของไฟนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาติดตั้งหลอดไฟฝั่งขวานะครับ อาจจะแกะยากนิดหน่อยเนื่องจากว่าติด หม้อพักน้ำฉีดกระจกกับกรองอากาศ อาจจะทำให้มีพื้นที่ให้เราตั้งไฟปรับองศาไฟได้น้อยกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าติดนั่นเองนะฮะและผมก็มือใหญ่ด้วย สำหรับตอนนี้ก็ พยายามเล็งแล้วก็ตั้งไฟไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนกลางวันและตอนกลางคืนอีกที
เดี๋ยวเรามาดูแสงตอนกลางคืนกัน รถยังไม่ได้ล้างเหมือนเดิมนะฮะ ท้องแสงสีขาวนวลผมตั้งไฟมาแล้วเมื่อกี้นี่ ไฟสูง ไฟต่ำ ต่ำนะฮะ ไฟรถผมจะไม่พอละจอดนานไปหน่อย
อันนี้เป็นการปรับตั้งไฟหน้าของเบนซ์นะครับ แนะนำให้ปรับตอนติดเครื่องเพราะว่ามันมีระบบลม ปรับอยู่ด้วยนะครับ
ภายในโคมนะฮะต้องโคมสภาพดีนะ ถ้าใช้ แอล อี ดี จีนก็จะ cut off ไม่ได้ประมาณนี้ แสงมันจะฟุ้งไปด้านหน้านะฮะ อันนี้เป็นของ Philips เนาะ ตัว Gen สามนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ได้เลย เดี๋ยวมองจากในรถดูแล้วกัน รถเรา หกสิบ นะครับ บานหน้า สี่สิบ นะ นี่มองจากบานข้าง มองจากบานหน้านะฮะ ไฟต่ำ ไฟสูงนะฮะ ไฟต่ำ นี่ฮะ เอ่อทดสอบทดสอบที่รถผมแล้วนะ เอ่อ CAN bus ไม่เตือนนะฮะ แต่ว่าถ้ายกไฟสูง จะเตือนต่ำหาย ยกสูง อันนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ายกนี้เป็น
รีวิวแสงตอนเข้าป่านะฮะ แสงจะประมาณนี้เลย แสงไม่หายนะ รีวิวจากผู้ใช้จริงคร่าวๆนะครับ แสงสวย cut off คม น่าใช้ ราคาไม่แพง แล้วก็ใช้กับรถยุโรปได้นะ รถผมได้นะ แต่คันอื่นไม่รู้นะ ก็ยังไงก็ลองไปตามกันดูได้นะฮะ